นะต่อให้กินปลาเบิดทวีปนี่ก็บ่มีวันฉลาดดอก กราบทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอดมินน้องฟ้าหลายมื้อแล้วได้เฮาบ่ได้พ้อกันทั้งคลิปยาวนี่มื้อนี้สิหยิบเอามาฝากเลยเรื่องของสาวเขมร เขมรนี่ก็มีหลายฝักหลายฝ่ายหลายพวก มีทั้งเขมรนอกเขมรใน เขมรนอกก็นอกประเทศก็สิอยู่ในประเทศไทยนี่แหละเนาะประเด็นที่เขาผิดกันหั้นนะ แล้วเขมรในก็สิอยู่ในประเทศเขมรเอง ซึ่งช่วงที่ผ่านมาเราก็เห็นกระแสที่ว่าคนภายในประเทศเขมรแล้วก็รัฐบาลของเขาเจ้าเนาะ ได้เรียกคืนแรงงานที่อยู่ในประเทศไทยให้กลับคืนเมือประเทศ บอกว่าสิมีเวียกเฮ็ดงานทำมีงานรองรับ แต่หลายคนก็บ่ยอมกลับ และในขณะเดียวกันอีกหลายหมื่นคนก็พากันหลั่งไหลกันกลับไป กลับไปแล้วบ่มีเวียกเฮ็ดกลับมาอีกคือเก่ากลับมาแบบผิดกฎหมายเด้เพราะว่าด่านเขาปิดอะเนาะ ตำรวจไทยนี่ตชดนี่จับได้อยู่ซุมื้อผ่านมาเป็นเวลาเกือบสามเดือนนี่คนลักเข้าเมืองไทยเกือบล้าน คนเขมรหั้นนะ ไปเบิ่งคลิปนี้ซะก่อนเนาะเพราะว่าสาวเขมรคนนี้เลาก็ออกมาอัดคลิปตอบคนเขมรคือกันหั้นแหละเนาะ พวกที่อยู่ในว่าซั่นซะ อ่าว่าเลาหั้นลืมชาติว่าเลาแบบว่าลืมบ้านเกิดเมืองนอน เป็นหยังคือบ่กลับมาจั่งซี้นะ เขาสิหาว่าพวกที่อยู่เมืองไทยเป็นฮอดกบฏพู้นบ่จักเนาะทุกคน เอาไปเบิ่งคลิปนำกันเลยสาวคนนี้เลาเว้าแนวใด แต่ว่าลักษณะของการเว้าก็คือเลาตอบดุเดือดเลยเนาะ แถมยังบอกให้คนเขมรที่อยู่ภายในประเทศตัวเองอะนะ ไปหาข้าวกินให้มันครบมื้อหนึ่งสามคาบซะก่อน เลาว่าบ่ต้องมาบอกให้กูกลับ กูบ่กลับเลาว่า อาสงสัยสาวนี่สิรักประเทศไทยเนาะ อยู่โดนแล้วก็หูตาสว่างก็เป็นได้ไปเบิ่งพร้อมๆกันทุกคน
กูไม่กลับ
อืม
อืม จบนะ ไม่ต้องถาม ไม่ต้องสงสัย ว่าทำไมกูไม่รักชาติ
อา
ลืมบ้านเกิดกำเนิดตัวเอง กูไม่ได้ลืมแต่กูไม่กลับจำไว้ด้วย
อืม อืม
ไม่ต้องถาม แล้วก็ไม่ต้องด่า กูไม่แคร์เพราะมึงเองก็ไม่ได้หาเลี้ยงครอบครัวกูอยู่แล้ว
อืม
ไม่ต้องมาสนใจชีวิตกูหรอก สนใจชีวิตตัวเองก่อนจะดีกว่าไหม
อืม
เออ ไม่ต้องมาเดือดร้อนแทนกูหรอกนะ
อืม
เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อน ดูแลครอบครัวตัวเองให้มันมีข้าวมีน้ำกินเพียงพอสามมื้อก่อน สามเวลาก่อนนะ
เจ็บจี๊ดเลยค่ะ
กูจะกลับหรือไม่กลับก็เรื่องของกู
อืม
ฝากมึงด้วยล่ะ คนที่คอมเมนต์มาเยอะ ขนาดตัวมึงเองยังเคยทำงานที่ไทยยังได้รคุณประเทศไทย ยังไม่รู้จักสำนึกเลย อืม แล้วยังมาเมนเป็นภาษาไทยอีก กูฉลาดว่ากูกินข้าวไม่ได้กินอาหารหมาเหมือนมึง เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นความคิด
ชัดเจน
มันต่างกันอยู่แล้ว เข้าใจนะ เขาเรียกว่าคนไม่มีสมอง เขาพูดชัดเจนขนาดนั้นแล้วก็ยังที่จะมาถามอีก คอมเมนต์มาว่า ไม่ต้องกลับ อย่างนั้นก็อยู่นั่นต่อไปไม่รู้จะบอกกี่ร้อยครั้ง กี่พันครั้งบอกว่าแล้วไม่กลับ ไม่กลับ แล้วจะถามอะไรนักหนา
อืม
หึ ฉันจะอยู่นี่ เออ ต่อให้เป็นบ้านเกิดกำเนิดของฉัน ฉันไม่ได้ลืม ฉันก็บอกไปแล้วว่าฉันไม่ได้ลืม ฉันแค่ไม่กลับ
อา
ฉันอยู่นี่ ทำงานหากินคราวเลี้ยงครอบครัวอยู่นี่ จะถามแล้วหนาน่ารำคาญถามแต่คำเดิมๆ เออ
สาวก็ประกาศจุดยืนชัดเจนเนาะพี่น้องว่าบ่กลับไป นี่แหละมันก็สิคือมีกระแสที่ว่าที่ผ่านมาน่ะ รัฐบาลเขาก็ได้รณรงค์เนาะหรือว่าเรียกคืนแรงงานที่อยู่ในประเทศไทยให้กลับคืนเมือประเทศเจ้าของ โดยอ้างว่าจะมีเวียกงานรองรับทุกตำแหน่ง อ่า หลายระดับประทับใจ แต่ว่ากลับไปแล้วก็บ่มีเวียกเฮ็ดงานทำ สุดท้ายก็ต้องได้ดั้นด้นลักลอบเข้าเมืองไทยคือเก่า สาวคนนี้เลาก็สิได้อยู่เมืองไทยเนาะ เลาก็สิหูตาสว่างหั้นนะ เลาก็สิได้เสพข่าวจากทางฝั่งประเทศไทยว่ามันเป็นจั่งใด เพราะว่าฝั่งประเทศไทยนี่บ่ได้ปิดกั้นเรื่องของการ เขาว่าบ่ได้ปิด บ่ได้ปิดกั้นสื่อเนาะ เพราะว่าสื่อข่าวมันมีหลายสำนักสามารถเสพได้ข่าวจากหลายหลายประเทศเลย บ่เฉพาะแต่อยู่ในประเทศไทยเอง ฉะนั้นแล้วเลาก็ ก็เลยสิหูตาสว่างเนาะ ก็สิเห็นว่าอิหยังเป็นอิหยัง อือ เลาก็ได้ไปตอบคอมเมนต์ของคนชาติเดียวกัน คนเขมรคือกันหั้นแหละ สิ พวกนั้นก็สิแบบว่าเฮิงปานใดสิกลับบ้านหั้นนะ เออ ประเทศไทย คนไทยเขาสิฆ่าสิตีได๋ อันนี้ มันมีจริงจริงคนที่เว้าแบบนี้ เพราะว่าเรื่องแบบนี้แอดมินเคยเห็น อ่า เอื้อยเจ้าของเนาะเฮ็ดเวียกอยู่กรุงเทพ แล้วก็อยู่บ่อนเดียวกันกับคนเขมร อ่า คนเขมรน่ะพี่น้องเลาพ่อแม่เลาโทรมานำเอาอยู่ซุมื้อ เลาเป็นเด็กปั๊มเนาะ โทรมานำเอาอยู่ซุมื้อว่าเป็นหยังคือบ่กลับมาว่าซั้น คันสิกลับเมือสิเมือเฮ็ดเวียกอิหยังก่อน กลับเมือก็จัก จักสิกินอิหยัง เอิ้นกันกลับไป อ่า แล้วก็เลยถามเลาเนาะ บอกว่าให้ถามเลาเป็นหยังเขาคืออยากให้กลับไป เขาบอกว่าจั่งซี้เนาะ เขาปล่อยข่าวอยู่ในประเทศเขมรเองหั้นนะ อยู่ประเทศไทยน่ะบ่ปลอดภัย เพราะว่าตอนนี้ประเทศชาติน่ะบ่ถูกกันอยู่ กำลังผิดกันอยู่หั้นนะ อ่า ประเทศชาติสอง คนสองประเทศนี่กำลังผิดกัน ย้านว่ามื้อใดมื้อหนึ่งมันเกิดความรุนแรงบานปลายขึ้นหนักเข้าไปกว่านี้ อาจจะกลับมายากหรืออาจจะเป็นอันตรายได้ อ่า อันนี้แอดมินแปลแบบม่วนม่วน แปลแบบสุภาพเด้อ แต่เขาก็อาจสิบ่เว้าแบบนั้นดอก แต่ว่าความหมายมันหั้นนะ เขาอาจจะย้านเกิดอิหยังที่บ่ปลอดภัยกับลูกกับเต้าเขา เขาก็เลยอยากเอิ้นกลับคืน แต่บัดนี้ผู้ที่มาเฮ็ดเวียกอยู่เมืองไทยเขาก็ได้เห็นแล้ว อิหยังเป็นอิหยัง คนไทยเป็นจั่งใด สังคมไทยเป็นจั่งใด เมืองไทยเป็นแบบใด การกินการอยู่คุณภาพชีวิตมันแตกต่างกัน เหมือนกับเจ้าอยู่ในอีกยุคหนึ่ง ประมาณยุคสักแปดศูนย์ อ่ะ แล้วเจ้า jump up มาในยุคปัจจุบันนี้ ยุค โอ้โห ทุกคน มันอยู่คนละโลกกันเลยเนาะ เหมือนอยู่คนละโลกเลย จากที่ว่าเจ้าเคยย่าง เคยแบกกระบุงแบกกระตาไปไร่ไปนา อ่ะ เจ้าผัดมานั่งขี่รถไฟฟ้า นั่งรถไฟเมล์ โอ้ ทุกสิ่งทุกอย่าง จากที่เคยขึ้นเรือนบันไดลิงผัดมาขึ้นบันไดเลื่อนจั่งซี้นะ มันต่างกันเดะทุกคน มันไปในเมืองศรีวิไลและคนมันก็เลยแบบว่าเห็นในจุดที่แตกต่าง ฉะนั้นแล้วบางคนที่เขาฉลาดแหน่ อืม เขาอาจจะกินปลาหลาย <laughs> เขาก็เลยแบบเลือกที่จะทำงานอยู่ต่อ เลือกที่จะบ่กลับไป เพราะว่าคนเขมรหลายๆคนก็ฮักแพงกับคนไทย และคนไทยก็ฮักแพงคนเขมรหลายๆคน มีคนฮักแล้วก็มีคนชังเนาะ ก็เข้าใจว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาหั้นนะ เกิดมีการที่ว่าไปรุมกระตืบ เอ่อ แรงงานคนเขมรพวกที่ปากแจ๋ว พวกที่ปากดี มีบ่อึด พวกที่น่ารักก็มีบ่อึด พวกที่น่ารักน้อยก็มีบ่อึดทุกคนเนาะ อยู่เมืองไทยนะ พวกที่ทำงานน่ะ ฉะนั้นแล้วนะ มันก็เลยเกิดเป็นปรากฏการณ์ที่ว่าเขาเจ้าเอิ้นแรงงานกลับคืน และหลายๆคนเลือกที่จะเดินทางกลับคืน พอกลับคืนไปแล้วก็ได้เห็นความจริงมันประจักษ์ตาแล้วเนาะว่ามันเป็นจั่งใด อ่ะ สุดท้ายบ่มีอันจะกินติบ่ จึงได้ดันด้นหอบกันมาบุกน้ำลุยไฟมา ก็บุกน้ำลุยไฟแหล้วเนาะ แอดสิเว้าคำนี้เลย เพราะว่าลงไปลี้อยู่ในห้วยในฮ่อง ในหนองในบึงตำรวจเขาก็ยังจับได้ เขาไปเชื่องอยู่ในป่าอ้อย ตำรวจก็จับได้คือเก่า เฮ็ดจั่งใดเขาก็จับได้คือเก่า เพราะว่าหยัง เมืองไทยเขาอ่านเกมออก เขาอ่านเกมเจ้าทันว่าเจ้าสิเป็นแนวใดต่อไป สเต็ปหนึ่งเป็นจั่งซี้ สเต็ปสองเป็นจั่งซี้ สเต็ปสามเป็น เขาอ่านเกม เขาวางแผนรองรับไว้เบิดแล้ว แถวแนวชายแดนน่ะบ่ต้องลักลอบเข้ามาก็ได้ บ่ต้องไปเสียเงินให้เอเจนซีหรือว่านายจ้างเนาะ นายหน้านะ ผู้ที่ อ่า ลักเอาแรงงานเถื่อนเข้ามานะ ได้ยินว่ายอมเสียให้ฮอดหัวหนึ่งหกพันบาท หรือว่าหัวหนึ่งหมื่นกว่าบาทก็มีเนาะ เพื่อที่จะเข้ามาทำงานในเมืองไทย นี่แหละ เห็นแล้วบ่ความจริงมันเป็นแนวใด แต่เชื่อว่าคนเขมรน่ะบ่รู้ บ่รู้เรื่องของเจ้าของเลย แต่ในขณะเดียวกันคนเขมรอีกจำนวนหนึ่งรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> งงหลายเนาะ บ่รู้ว่ากระบวนการคิดของคนประเภทนี้เพี้ยนเดะ แปลกแรง แอดแปลกแรงเลยกระบวนการคิดของคนประเทศนี้ ตามมุมมองที่แอดเป็นคนนอกเนาะ บ่เกี่ยวกับเขมรแล้วก็ไทยอะนะ ตามมุมมองแอดคนเดียวเด้อมองว่า ประเทศเขมรนี่พยายามจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ไทยเป็น พยายามจะดึงเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ไทยมีมาเป็นของเจ้าของเอง เพื่ออยากชูให้เจ้าของพ้นขึ้นเหนือกว่าไทย เพราะว่าสิ่งที่เขาอยากได้นั่นก็คืออยาก อยากได้เลื่อน อืม อยากได้เลื่อนเมืองไทย อยากดีกว่า เลยพยายามที่จะเป็น และก็บ่สนคำว่าศักดิ์ศรีนี่บ่มีเลย บ่มีเลยคำว่าศักดิ์ศรี แอดสิเว้าแบบนี้ เพราะว่าหยัง อ่ะ เรื่องของการนุ่งถือซะ แต่ละชาติมันจะมีชุดประจำชาติของเจ้าของเอง ที่แอดเว้าไปเมื่อวานนี้เนาะ เขมรนี่บ่มีศักดิ์ศรีเลย เคลมเอา costume ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติไผชาติมัน เอามาเป็นของเจ้าของเฉยเลย โดยที่บอกนั่นมันเป็นของจนของตนเองแล้วก็เกิดมาจากกำแพงวัดบ้านตัวเอง คันสิบอกไปแล้วนะ อ่า ลูกหลานขอมนะ ลาวก็แม่นลูกหลานขอม ไทยก็มีลูกหลานขอม คันสิเว้าว่าขอมเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเธอ ฉะนั้นแล้วลาวก็มีสิทธิ์ที่จะคิดค้น อ่า หมายถึงว่าอารยธรรมเก่าๆ ศิลปะเก่าๆที่เป็นของขอม เพราะว่านั่นคือเป็นของบรรพบุรุษคือกัน ลาวก็มีเชื้อสายขอม ไทยก็มีเชื้อสายขอม อย่ามาเคลมเอาว่า อ่า เขาอยากได้ของตน สิ่งที่คนเขมรคิดคือ คนไทยไปเคลมเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของเขมร นี่แหละตรรกะความคิดมันย้อนแย้งกัน จะบอกให้ว่าคนเขมรน่ะ ต่อให้กินปลาเบิดทวีปนี่ก็บ่มีวันฉลาดดอก ส่ำนั้นแหละจบ